ในขณะที่พวกเรามีงานเลี้ยงกับเนื้อไวเวิร์น บางอย่างก็เข้ามาในความคิด ผมอยากได้แอลกอฮอล์สำหรับส่วนผสม ข้าวสาเก องุ่น ไวน์ มันก็ไม่มีปัญหานะ เริ่มต้นด้วยไวน์ที่เรียบง่าย พวกเราแค่ต้องการองุ่นนุ่มๆ และปล่อยให้พวกนั้นหมัก แต่องุ่นบางชนิดก็ใช้ไม่ได้ ส่วนอันที่เรามีมันมีกลิ่นหอมหวานคล้ายผลไม้ มันก็อาจจะใช้ได้ แต่ผมคิดว่าองุ่นชนิดพิเศษสำหรับไวน์ มันอาจจะปรากฏขึ้นถ้าผมเริ่มต้นพรวนดินในขณะที่คิดถึงองุ่นสำหรับไวน์ องุ่นสำหรับไวน์ องุ่นสำหรับไวน์ ผมรู้ว่าผมไม่สามารถรับมือกับไวน์ได้ทันที ดังนั้นผมจึงยังคงต้องทำงานต่อไป ฮะ สิ่งสำคัญคือใส่จิตวิญญาณลงไป ผมขยายพื้นที่เพาะปลูกใหม่ไร่องุ่นไปทางทิศตะวันตก และเพราะอย่างนั้นพื้นที่ที่ทำงานจึงเป็นสองเท่า ผมหวังว่า ผมหวังจะทำให้จิตใจตัวเองสงบ แต่ความจริงที่เราโดนโจมตีโดยไวเวิร์นยังทำให้ผมรู้สึกตะหงิดตะหงิดอยู่ ผมรู้สึกแย่จัง พวกองุ่นควรจะอยู่ในพื้นที่เพาะปลูกผลไม้ แต่ทำไมผมวางมันในพื้นที่เพาะปลูกกันนะ ผมกลับไปที่กิจวัตรตามปกติของผม และผมยังต้องการมะกอกจำนวนมาก ดังนั้นผมจึงเพาะปลูกมันในพื้นที่ผลไม้ ผมได้คิดเกี่ยวกับการปลูกเครื่องเทศเมื่อเร็วๆนี้ ดังนั้นผมจึงได้ทำพื้นที่เพาะปลูกเอาไว้แล้ว เกี่ยวกับพืชที่ผลไม้และผึ้งนั้น ลูกๆของซาบูตงเก็บไว้นั้น พวกเขาเติบโตขึ้นอย่างสวยงาม เริ่มมีรังหลายแห่ง และจากรังแรกผมได้เก็บเกี่ยวน้ำผึ้งจำนวนมากแล้ว ผมชิมน้ำผึ้งใหม่ร่วมกับคนอื่นๆ แต่เรากินไปได้แค่ครึ่งขวดก็ที่เราจะรู้ว่ามันรสชาติดีมากและสามารถใช้ในการปรุงอาหาร ผมจะคอยดูน้ำผึ้งอันใหม่ต่อไป และฤดูใบไม้ผลิก็มาถึง ก็ตามปกติหลังจากที่เราบอกลาเด็กๆของซาบูตง พวกสุนัขก็เริ่มผลัดเขาของพวกมัน มีเท่าไหร่กัน ก็นะ ก็ไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่หรอก การล่าหาเนื้อ การล่าหาเนื้อคู่กำลังจะมาหลังจากนี้ ฮ่าฮ่า ใช่ นี่จะทำให้บางอย่างกลับมาจริงๆ ผมได้ปรับปรุงบ่อน้ำมันสำหรับระบบระบายน้ำเอง ตามเวลาที่ผมรับรู้ถึงมัน ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นแล้ว บางครั้งผมเห็นพวกเขาขยับไปมารอบๆ ตอนแรกผมตื่นตระหนก คิดว่าพวกมันกำลังจะวิ่งหนี บางตัวมีสีด่างกันผสมอยู่ นั่นมันจะไม่เป็นปัญหาใช่ไหม ต่อไปก็ตรงนั้น พวกเขาเพียงแค่เดินไปยังสถานที่ที่เหมาะกับการที่อยู่อาศัย ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีอันตราย จากนั้นเราได้สร้างกลุ่มเพื่อหาเอลฟ์ที่หลงทางในป่า เช่นเดียวกันกับเลียและคนอื่นๆ และเชิญพวกเขามาอาศัยอยู่ที่นี่ สมาชิก ลิส ลาเอีย สุนัขสิบตัว เรา เราคือจ่าฝูงละ พวกเขากำลังวางแผนที่จะกลับบ้านก่อนฤดูหนาว ก่อนที่ผมจะรู้ มันถึงเวลาที่จะเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการเก็บองุ่นแล้ว บดองุ่นด้วยสาก แล้วนำลงไปใส่ถัง ดังนั้นผมจึงเปลี่ยนจุดสนใจของผมในการทำไวน์ออกจากองุ่นที่เก็บเกี่ยว แต่ผมสูญเสียบางอย่างสิ่งที่จะทำไร่องุ่น ผมมักจะเตรียมสำหรับพืชอื่นๆ แต่ฉันจะตั้งตาคอยไวน์นะคะ มันจะต้องเป็นไวน์ต้นกำเนิดของหมู่บ้านแน่ค่ะ ฉันอยากลองชิมมากเลยค่ะ ฉันก็อยากลองชิมค่ะ คุณจะได้ไวน์จำนวนมากตามปริมาณขององุ่นนะคะ ปล่อยให้ฉันจัดการเรื่องถังได้เลย ลาล่า ลาลาช่าเก่งเรื่องการทำถัง ฉันค่อนข้างเก่งเรื่องแอลกอฮอล์ล่ะคะ คุณรู้ไหม ฟูฟู มันดีเยี่ยมไปเลยค่ะ ดูเหมือนว่าทุกคนอยากจะได้ไวน์จริงๆ ก็นะ ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากดื่มหรอก แต่ว่าเรายังมีการเก็บเกี่ยวอย่างอื่นที่ไม่ใช่องุ่นอยู่ด้วย เด็กๆของซาบูตงเก็บเกี่ยวกะหล่ำปลี ฟักทอง แตงกวา มะเขือเทศ และผลไม้ ตัวผมเองและคนอื่นๆ เก็บเกี่ยวมันฝรั่ง หัวผักกาด หัวอื่นๆ อ้อย ชา น้ำมัน เป็นเรื่องที่ดีที่เรามีคนมาช่วยมากขึ้น ผมทำการทดลองไปมากมาย กระเทียมจากการเพาะปลูก พื้นที่เพาะปลูกของผม พื้นที่อื่นๆ ชีวิตเน่าเปื่อย ผมเข้าใจแล้วว่ามันสามารถเติบโตได้แม้แต่ไม่มีเครื่องมือการเกษตรสารพัดประโยชน์ แต่มันจะเติบโตขึ้นในอัตราที่ช้าลง ถึงผมจะพูดว่ามันช้า แต่มันก็เป็นอัตราการเจริญเติบโตเท่าโลกเดิมของผมนั่นแหละ โดยทั่วไปมันก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเครื่องมือการเกษตร และอีกครั้งขอบคุณพระเจ้ามากครับ ปีนี้สุนัขเพศเมียออกลูกแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ส่วนอีกครึ่งไม่ได้ท้องน่ะ มันมักออกจะออกลูกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอนะ ผมเลยแปลกใจ พวกมันควบคุมจำนวนของพวกมันอยู่หรือเปล่านะ ปีนี้ยูกิไม่ต้องท้องละ แต่จำนวนสุนัขก็เพิ่มขึ้นอยู่ดี ผมเลยตัดสินใจขยายพื้นที่ของพวกสุนัขและสร้างบ้านให้พวกมันเพิ่ม หลังจากออกลูกและ เขาใหม่ก็งอกแล้ว กลุ่มที่ออกไปค้นหาเอลฟ์คนอื่นก็กลับมา แปดกลุ่ม สี่สิบสองคน ผู้หญิงทั้งหมด เรามีจำนวนคนมากกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีก เอลฟ์ทั้งหมดเป็นหญิงแกร่งกันทั้งหมดเลยหรือเปล่านะ มันเป็นเพราะตอนที่หมู่บ้านถูกเผา และผู้ชายทั้งหมดก็เข้าสู่สนามรบขณะที่พวกผู้หญิงกำลังอพยพอยู่ งั้นเหรอ ไม่มีพวกเด็กชายอยู่กับพวกเธอเลย พวกผู้ใหญ่และเด็กถูกส่งไปอยู่ภายใต้เผ่าอื่นน่ะ อืม ถ้าพวกเธอมีที่อื่นจะไปทำไมไม่ไปกันล่ะ ก็ดันไปอยู่ภายใต้เผ่าอื่นๆน่ะสิคะ หมายความว่าจะต้องอาศัยอยู่กับเผ่านั้นจริงๆ แล้วเมื่อมันมาถึง มันไม่มีการรับประกันว่าสาวๆจะได้รับการดูแลอย่างดี อ่า นั่นอธิบายได้เลยว่าทำไมพวกเธอถึงหลงทาง ขอบคุณที่ปล่อยให้พวกเราอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ไม่มีปัญหาหรอก แต่ผมต้องให้พวกเธอช่วยทำงานนะ ไม่ถือสากันนะ แล้วก็ ผมเตรียมบ้านไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่เสร็จน่ะ ดังนั้นช่วยผมสร้างหน่อยแล้วกัน ค่ะ แล้วพวกเราก็สร้างบ้านหลังใหม่กัน อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ผมก็เข้าใจว่าเหล่าสาวสี่สิบสองคนจะเข้ามาเยี่ยมชมห้องของผมด้วย เลีย ถ้ามีเอลฟ์ผู้ชายไหนไหนก็ได้ที่เธอรู้จัก ลองคิดเรื่องพาพวกเขามาอาศัยที่นี่กันเถอะ เอ่อ หัวหน้าหมู่บ้าน ถ้าคุณกำลังพูดถึงพวกผู้ชายที่อาศัยอยู่เผ่าอื่นๆแล้วก็ มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากน่ะ เธอหมายความว่ายังไง เพราะหมู่บ้านของเผ่าอื่นก็ถูกเผาไหม้โดยพวกมนุษย์น่ะค่ะ อย่างนี้นี่เอง ขอโทษที่ถามนะ ไม่เป็นไรค่ะ เธอตัดสินใจเกี่ยวกับตัวแทนเหล่าเอลฟ์ได้ไหม เนื่องจากเธอมีสมาชิกจำนวนมากแล้วตอนนี้ ถ้าเป็นเช่นนั้นฉันจะจัดการเองค่ะ คุณทำ คุณกำลังจะถามพวกเราว่าจะเห็นด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะ ไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ ฉันจะทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะอยู่ในจุดที่ควรอยู่เองค่ะ รู้จุดที่ควรอยู่เหรอ ผมไม่ถามรายละเอียดก็แล้วกัน